Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อ ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณนะคะ เขามีอะไรที่อยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายก๊อฟรบกวนช่วยกดติดตามนะคะ กด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยค่ะ นะคะ มาดูกันเลย เขามีข้อความด่วนอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างคะ มาดูซิ อุ้ย ใบแรก สองถ้วยนะคะ ประโยคแรกเลยนะ ข้อความด่วนเขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากนะคะ วันแรกเขารักคุณยังไง วันนี้เขาก็ยังคงรักคุณเหมือนเดิม คุณคือรักแรกพบของเขา คุณคือคนที่เขามีความรัก มีความจริงใจ มีความจริงจังให้กับคุณมาเสมอนะคะ คุณคือคนที่เขาอยากที่จะเดินร่วมทางชีวิตไปด้วยแบบนี้ตลอดนะคะ สี่เหรียญ เขารู้สึกเขาหวงแหนคุณมากนะ นะคะ เขาอยากกอดเก็บความสัมพันธ์นี้ไปตลอดชีวิตเขานะ เขาหวงความสัมพันธ์นี้มาก เขาไม่ได้อยากที่จะให้ใครเข้ามาดึงคุณออกไปจากชีวิตเขานะคะ แล้วเขาก็มีความมั่นคงต่อคุณมากๆเลยนะคะ เก้าไม้เท้า บางครั้งเขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง หรืออาจจะดูมีสเปซนะคะของตัวเอง ดูมีกำแพงกั้นระหว่างคุณกับเขา แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ เขารักคุณมากนะคะ แต่พฤติกรรมเขาบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกในถือเหรียญน่ะนะ บางครั้งเขาก็อาจจะดูนิ่งมั่งนะ ดูเพิกเฉยบ้างอะไรบ้าง แต่ในความเป็นจริงเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณนะคะ แล้วเขาก็พยายามทุกๆวันนี้นะ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ชาริออตนะคะ คือพยายามที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ พยายามที่จะทำอะไรก็ตามแต่ให้ให้มีความกลมกลืนกับคุณน่ะนะคะ หรือเป็นการปรับตัวเข้าหาคุณ เขาอยากให้คุณรู้นะ ไม่ว่าเราจะห่างไกล ไม่ว่าเราจะแตกต่างกันขนาดไหนนะ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นผล ไม่ได้เป็นตัวแปรในความรักความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นะคะ ไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้น ที่จะทำให้เขาเลิกรักคุณได้หรือหมดรักคุณได้ ถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกันบางคนเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมนะคะ หรืออายุนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของมุมมองทัศนคติ แต่เขารู้สึกว่ายังไงก็ตามแต่เขาก็จะยังพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ไพ่ห้าเหรียญ บางเวลาเนี่ยเขาเขาเองเขาอาจจะรู้สึกแบบว่า มีปัญหาเหมือนกันเนาะ หลายๆคนเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความพร้อมไม่พร้อมทางด้านการเงินเหมือนกัน นะคะ ที่ทำให้เขา ไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ดีเท่าที่ควรได้ แต่เขาก็อยากจะให้คุณรู้นะว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะ เขาอาจจะเก็บเงียบ อาจจะไม่ได้บอกให้คุณรู้ถึงปัญหาอะไรต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องภาระอะไรต่างๆอ่ะนะคะ แต่เขาก็อยากที่จะดูแลคุณอย่างดีที่สุดนะ เพราะคุณนะคือเป็นคนที่เขารักนะคะ ถึงแม้ว่า บางทีเขาไม่ได้พร้อมเลยนะ ในเรื่องของการเงิน บางคนมีปัญหาการเงินด้วยซ้ำ นะคะ แต่เขาก็รู้สึกเขาอยากจะดูแลคุณ คุณอยากได้อะไรนะคะ คุณอยากกินอะไร คุณอยากไปไหน คุณอยากทำอะไร เขาก็จะพยายามที่จะ หาเงินหาทอง เก็บเงินเก็บทอง เพื่อที่จะมาปรนเปรอคุณ หรือเพื่อที่จะมาดูแลคุณน่ะ นะคะ แล้วการที่เขาพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานเนี่ย เก็บหอมรอมริบในทุกๆวันเนี้ย ส่วนหนึ่งมันคือคุณนะคะ ที่เป็นแรงกำลังใจที่เป็นแรงผลักดันทำให้เขาอยากจะดิ้นรนไขว่คว้า นะคะ สร้างอนาคตตัวเอง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ทำ ทำอะไรหลายๆอย่างให้กับตัวเองได้ดีขึ้นพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ นะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขา เขาอยากให้คุณรู้เหลือเกินว่า ตลอดระยะเวลาที่เรารู้จักกันมา ตลอดระยะเวลาที่เราเรียนรู้กันมาคบกันมาเนี่ย นะคะ มันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด นะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขามีคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เขามีคุณเข้ามาเติมเต็ม มันทำให้เขาอะอยากที่จะต่อสู้ อยากที่จะดิ้นรน อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ ให้มีคุณสมบัติที่ครบถ้วน เหมาะที่จะเป็นแฟนที่ดีของคุณ หรือเหมาะที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ บางเวลาถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจกัน ถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหากันบ้าง นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจ นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มันดูแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็อยากให้คุณรู้นะว่า ความไม่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือของเขาอะนะคะ เขาไม่เคยมองในจุดตรงนั้น เขายังคงมองเสมอว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือความสุข คุณคือความหวัง คุณคือความฝัน คุณคือคำตอบของหัวใจของเขา นะคะ คุณคือทุกอย่างในชีวิตของเขา แล้วเขามีความคาดหวัง มากๆเลยนะคะ ที่อยากจะสร้างอนาคตไปกับคุณ นะคะ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนน่ะ มันมีความสุข มีความชัดเจน นะไพ่ The Sun เป็นไพ่สรุป เขาอยากให้ความชัดเจนกับคุณ เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์ของสองเราอะนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงเหนียวแน่นแน่นแฟ้น เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์ของเราอะมันสามารถที่จะก่อตัวพัฒนานะคะ ไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความมั่นคง แห่งการมีเราสองคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่กินกันนะ หรือการ ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ หรือการที่เขาอยากที่จะทำให้คุณนะคะ กับเขาได้มีโอกาสในการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกัน เขามองกับคุณมองอนาคตกับคุณไว้ไกลมากๆนะ คือเขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราเดินหน้ากันไปอย่างราบรื่น โดยที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคอะไร แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่การใช้ชีวิตคู่หรือการมีชีวิตคู่มันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่เขาก็อยากจะบอกให้คุณรู้นะว่า ทุกครั้งที่เรามีปัญหากันหรือทุกครั้งที่เราไม่เข้าใจกันน่ะนะคะ ไม่มีครั้งไหนเลยนะที่เขาจะแบบโกรธคุณได้อะ คือเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยโกรธคุณเลย คุณจะว่าเขาคุณจะดุด่าเขาคุณจะหาเรื่องเขามีปัญหากับเขาชวนเขาทะเลาะอะไรก็ตาม เขาก็ยังคงรักและมั่นคงกับคุณอยู่ดี เพราะคุณเป็นที่รักของเขานะคะ เขาอยากจะบอกคุณนะว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ในสายตาเขามากๆเลยนะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตเขา คุณเหมือนกับเป็นกำลังใจให้เขา The Star คุณเป็นคนที่คอยฮีลใจ คอยเยียวยาจิตใจ เยียวยาความรู้สึกนะคะ ให้กับเขาอยู่ตลอดเวลา คุณคือคนที่พยายามนะคะ เหมือนกับแบบเข้ามาชุบชีวิตเขาอะ เหมือนทำให้เขากลายเป็นคนใหม่นะคะ ที่ดีกว่าเดิม ที่ดูเป็นคนที่มีอนาคตมากกว่าเดิม จากเป็นคนที่บางครั้งดูเหมือนกับไม่เอาไหนอะ แต่พอเวลาที่มีคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาอะ มันทำให้เขาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันทำให้เขาลุกขึ้นมานะคะ อยากจะเป็นคนรักที่ดีของคุณ อยากจะเป็นคนที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับคุณ สำหรับครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ ควีนถือไม้เท้า ควีนถือถ้วย คุณมีความเป็นทั้งคนที่เข้มแข็ง แล้วก็มีทั้งความอ่อนโยนนะคะ คุณมีทั้งความน่ารัก แล้วคุณก็มีทั้งความดีอะไรหลายๆอย่างหลายๆสิ่งมากมาย ที่คุณทำให้เขารู้สึกว่า คนคนนี้แหละ คือคนที่แบบเขาหมายมั่นปั้นมือนะคะ ว่าจะต้องใช้ชีวิตคู่ ว่าจะต้องเดินทางร่วมทางกันไปแบบเนี้ยเรื่อยๆ อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าอะไรก็ตามนะคะ คือเขายังอยากที่จะมีคุณ เขาอยากให้คุณแบบอดทนจับมือเดินไปกับเขา เขาอยากให้คุณเป็นแสงสว่างของกันและกันนะคะ คอยเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันไปอยู่แบบเนี้ย นะ แล้วก็คอยเป็นแรงกำลังใจ เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีต่อกันนะคะ เป็นพลังงานบวกๆของกันและกันไปเรื่อยๆ นะ เขาอยากให้คุณแบบสู้ไปกับเขานะ เขาอยากให้คุณและเขาแบบไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ที่มันสมบูรณ์แบบที่สุด อยากพาคุณไปถึงจุดหมายปลายทางของความสำเร็จนะคะ ที่สุดเท่าที่เขาจะพาคุณไปได้ เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดกับความรักของเรานะคะ เดี๋ยวก๊อฟขอเปิดไพ่ขยาย แต่ว่า แล้วเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณที่เขาอยากจะบอกเกี่ยวกับอนาคตของคุณกับเขาบ้างคะ เขาอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของคุณกับเขาบ้างคะ คิงถือเหรียญนะ เด็กถือเหรียญนะคะ Justice Wheel of Fortune สี่ไม้เท้า สามไม้เท้า Queen ถือถ้วยนะคะ ขยับนิดนึงนะ สิบเหรียญนะ คิงถือดาบค่ะ สามเหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Magician ข้อความ ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ในอนาคตนะ เมื่อกี้คือในปัจจุบันไปเนาะ ข้อความด่วน อันนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าอนาคตนะคะ เขาอยากที่จะสร้างอนาคตกับคุณ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ ส่วนบางคนที่เขาเป็นครอบครัวกับคุณแล้ว เขาก็อยากจะบอกว่า ในอนาคตเขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะดูแลคุณ ดูแลครอบครัวของเราอย่างดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าในอนาคต เขาอยากฝากชีวิตไว้กับคุณนะคะ อยากอยู่กันกับคุณ มีลูกมีเต้ามีครอบครัวด้วยกัน แล้วเขาก็คิดว่าคุณน่ะคือคนที่โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มารักกันในทุกๆวันเนี่ย เขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขารู้ว่าความรักระหว่างสองเราที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นความรักที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็น เดสตินี มันเป็นพรหมลิขิตนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าการที่เราสองคนนะมาอยู่กันในความสัมพันธ์ตอนเนี้ย เขาเชื่อว่าเราสองคนจะสามารถที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน สร้างอนาคตไปด้วยกัน อย่างมีความสุขนะคะ และมั่นคงได้ในที่สุดนะ สี่ไม้เท้าสิบเหรียญเลยนะ นะคะ แต่เขาอยากให้คุณอดทนรออีกนิดเดียว ตอนนี้มันมาถึงสามไม้เท้าแล้วนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์เราอ่ะ มันก็มาไกล ไกลเกินกว่าที่เขาจะคิดด้วยซ้ำว่าคุณกับเขาจะเดินกันมาไกลขนาดเนี้ยนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าอดทนอีกนิดเดียวนะ ความสัมพันธ์เรามันจะสามารถที่จะเป็นหลักปักฐานสร้างหลักปักฐานใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้แล้ว ขอให้คุณกับเขาอะนะคะ มีเป้าหมายเดียวกัน มันไม่มีอะไรที่มันไกลเกินฝันแน่นอน ที่จะทำให้เราสองคนได้เดินไปหาอนาคตที่สดใสร่วมกัน เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้แต่งงานกันนะนะ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตคู่ อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องกับคุณเข้าตามตรอก ออกตามประตูนะคะ ไพ่จัสติกกับไพ่สิบเหรียญ เขาอยากให้คุณแบบ เชื่อมั่นในตัวเขาอะว่าเขาจะพยายามทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด เขาจะพยายามที่จะทำให้ความรักของเราสองคนนะคะ เดินร่วมทางกันไป โดยที่อาจจะเจออุปสรรคบ้าง เจอปัญหาบ้าง เจอความทุกข์บ้างนะคะ เจอ เจอการขัดแย้งบ้าง แต่เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นนะ ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ เขาจะไม่มีทางที่จะทอดทิ้งคุณไปเด็ดขาด เพราะเป้าหมายในชีวิตของเขาคือการได้ใช้ชีวิตครองคู่กับคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกสำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ สำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันแล้ว เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า เขาอะดีใจนะ ที่เขาได้มีคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เขาดีใจนะ ที่เขาได้มีคุณเป็นคู่ชีวิต เขาดีใจนะ ที่เขาได้เจอกับคุณ ได้เป็นแฟนกับคุณ ได้เป็นคนรักของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณน่ะ ที่เขาอยากจะบอกว่าอนาคตเขาเนี่ยคือยังไงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอะเขาจะต้องเดินร่วมทางไปกับคุณนะคะ แล้วเขาอยากให้คุณน่ะเดินร่วมทางไปกับเขา เชื่อมั่นในตัวเขา มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะสามารถสร้างอาณาจักรความรักของเราสองคนนะคะ ให้สามารถที่จะมีความสุขอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปตลอดชีวิตของเรานะคะ จนวาระสุดท้ายของชีวิตจนตราบลมหายใจสุดท้าย เขาก็อยากที่จะฝากชีวิตไว้กับคุณ ไม่ว่าตอนนี้จะเจอปัญหานะคะ จะมีอุปสรรคหรือจะมีเรื่องมีราวอะไรยังไงกันก็ตามแต่ หรือคุณจะอยู่ด้วยกัน หรือคุณจะไม่อยู่ด้วยกัน ในช่วงเวลาเนี้ย แต่พลังงานในวันเนี้ย คือคนคนนี้เขาอยากจะให้คุณรู้ว่า เขายังเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์ เขายังเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต เขายังเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับความรักของเราสองคนนะคะ แล้วทำให้เราสองคนสามารถที่จะเดินร่วมทางนะคะ หรือครองรักครองคู่กันไปตลอดรอดฝั่งนะคะ กันไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรได้อย่างแน่นอนในท้ายที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ณ เวลาเนี้ย บางคนน่ะก็เชื่อว่าคุณอาจจะมีปัญหากันอยู่เนาะ นะคะ บางคนคุณก็อาจจะยังรักกันอยู่ อยู่กันเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นแฟนกัน แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ ก็คิดว่าคนคนนี้กำลังจะพยายามนะคะ พลิกผันโชคชะตากำลังจะพยายามทำทุกๆอย่าง เพื่อที่จะให้สถานการณ์ของคุณกับเขาความรักของเราสองคนมันดีขึ้น นะคะ เขาจะให้ความจริงจังจริงใจกับคุณ เขาจะให้ความซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวกับคุณนะคะ เขาจะวางแผนการเงิน วางแผนอนาคต วางแผนความสัมพันธ์ของเราสองคน เขาจะเนรมิตทุกๆอย่าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของเราอะนะคะ มันเป็นความจริงเดินกันไปต่ออย่างมีความสุข ถึงมันจะมีอุปสรรคบ้าง ถึงมันจะมีเรื่องราวปัญหาบ้าง แต่เขาอยากให้คุณไม่ท้อนะ เขาอยากให้คุณสู้ไปกับเขา แล้วอยากให้คุณเชื่อศรัทธาในตัวเขาว่าเราสองคนจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคในทุกๆปัญหาไปด้วยกันได้อย่างสวยงาม นะคะ วันหนึ่งเขาจะสร้างทุกอย่างให้กับคุณ เขาอยากให้คุณเป็นคนรักที่โชคดีที่สุดที่มีเขาเป็นแฟนนะคะ เขาอยากให้คุณมีพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่อยู่อาศัย เขาอยากให้เห็นคุณเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุด นะ ที่คุณจะได้เป็นแฟนเขา ที่คุณจะได้เป็นครอบครัวของเขา หรือที่คุณจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา นะคะ เขาอยากที่จะสร้างทุกอย่างไว้เพื่อคุณ อยากสร้างทุกอย่างไว้เพื่ออนาคตของเราสองคนนะคะ หรืออยากสร้างทุกอย่างไว้เพื่อลูกของเรา เพื่อที่ในวันหนึ่งนะคะ วันที่เราแบบผ่านพ้นปัญหานานาประการไปแล้ว เราจะมีชีวิตที่ความสุขอยู่ร่วมกันนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตา นะ อย่างที่ไม่มีอะไรมา มากีดกันกั้นขวางเราได้ หรือไม่มีอะไรที่จะมาแทรกแซงทำให้ความรักของเราอ่ะ จะต้องแบบบาดหมางใจกันได้อีก แล้วเขาเองเขาก็จะเชื่อมั่นศรัทธาในตัวคุณเช่นกัน เขาเชื่อนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณเป็นคนที่รักเขามากที่สุดเช่นกัน นะคะ นี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเป็นข้อความในอนาคตที่เขาคิดที่อยากจะทำให้คุณ ต่อมานะคะ ก๊อฟจะมาเปิดข้อความเดี๋ยวก๊อฟจะเปิดให้ทั้ง สามสำรับที่ก๊อฟมีเลยนะ ข้อความที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณนะคะ รอคอยได้พบกัน อดทนกับฉันได้ไหม ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะคะ ได้แค่เพ้อฝันไปไกล คุณคือพ่อหรือแม่ของลูกในอนาคต รอวันที่ความฝันเป็นความจริงนะคะ คนคนนี้มีความฝันกับคุณจริงนะ คุณคือคนที่ฉันเลือกนะคะ ฉันอยากดูแลคุณ สักวันหนึ่งฉันจะดีพอสำหรับคุณ รักไม่มีเงื่อนไข ฉันไม่เคยมีค่าในสายตาคุณนะคะ ฉันจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณนะ พูดจากันดีๆได้ไหม คุณคือแสงสว่างในชีวิตฉัน คุณคือครอบครัวของฉัน ฉันหวังเสมอว่าสักวันเราจะกลับมารักกัน ขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้กันมาตลอดนะคะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ ฉันไม่มีทางเลิกกับคุณ มาดูอีก สำรับหนึ่งนะคะ ก็จะเปิดข้อความให้จุใจไปเลยนะ ก็คือเป็นคำพูดแทนใจของเขานั่นแหละ ฉันไม่เคยลืมความฝันความหวังระหว่างเราสองคนนะคะ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเชื่ออีกครั้งว่ารักแท้มีอยู่จริง อยากให้คุณเป็นฝ่ายง้อฉันบ้าง บางทีฉันก็เหนื่อยที่ต้องเป็นฝ่ายตามง้อคุณ ถึงเราจะเป็นคนรักกันไม่ได้ แต่เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ เวลาที่ทะเลาะกันไม่ได้คุยกัน ฉันเหงาและทรมานมาก ฉันไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ เราแตกต่างกันเหลือเกิน สับสนลังเลตัดสินใจเลือกไม่ได้จริงๆในตอนนี้นะคะ โปรดฟังฉันอธิบายก่อนที่ ฉันมีความจำเป็นและเหตุผลบางอย่างนะคะ ไม่เคยคิดนอกใจเพราะทั้งหมดใจที่มีมอบให้แค่เธอ อยากให้คุณเจอคนที่ดีกว่าฉัน เพราะฉันยังไม่ดีพอคู่ควรกับคุณ ฉันอยากมาขอโทษคุณแต่อีโก้ฉันมันสั่งห้ามเอาไว้นะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ฉันเฝ้ารอวันที่เธอให้อภัย อยู่สร้างความทรงจำที่ดีไปด้วยกันนะ ถึงแม้เราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณ คุณคือคนที่มีค่าเสมอในสายตาฉัน เธอคือคนในความฝันที่ฉันพบเจอในความจริงนะคะ เดี๋ยวก๊อฟขอใช้เท่านี้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าข้อความเยอะแล้วนะคะ ก๊อฟขอเนี่ยแหละคือข้อความด่วนที่เขาอยากที่จะบอกให้คุณรับรู้นะคะ เป็นข้อความรักล้วนๆเลย แต่ก็มีข้อความแบบน้อยอกน้อยใจบ้าง น้อยเนื้อต่ำใจบ้างเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็รับพลังงานดีๆกลับไป คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะคะ คนคนนี้เขาก็ยังคงรักคุณ ยังคงอยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ ยังคงอยากที่จะไปต่อกับคุณ และแน่นอนเขาเชื่อเห็นไหมคะ ว่าคุณคือรักแท้ของเขา แล้วคุณก็คือคนในความฝันของเขานะคะ ที่เขาหมายมั่นปั้นมืออยากที่จะสร้างอนาคตด้วยกับคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก๊อฟเชื่อว่าหลายๆคนคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเจอปัญหาอยู่ก็มีนะ แต่ก๊อฟกำลังรู้สึกว่าพลังงานไพ่ที่เปิดขึ้นมาในวันนี้ แล้วโดยเฉพาะถ้าคุณเข้ามาดูคลิปเนี้ยนะคะ พลังงานดีๆเหล่านี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นกัน มีโอกาสที่สถานการณ์มันอาจจะพลิกกลับด้านจากร้ายกลายเป็นดี สถานการณ์มันอาจจะจากที่แย่ที่สุดมันอาจจะกลับกลายเป็นดีที่สุดก็ได้ นึกออกไหมคะ ใครที่คุณผิดหวังเสียใจอยู่ตอนนี้คุณไม่ต้องเสียใจ ขอให้คุณมีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเอง ที่คุณจะกลับมารักตัวเอง อยู่กับตัวเองก่อน หรือใครที่คุณมี มีความ มีความทุกข์อยู่ หรือมีปัญหาในความสัมพันธ์ คุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวาระเวลา แล้วก็เชื่อทุกอย่างมันจะคลี่คลายสถานการณ์มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตนะคะ ไม่ช้าก็เร็วนะ นี่ก็คือข้อความด่วนที่เขาอยากที่จะบอกกับคุณใน ในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีละกันนะ ทำอะไรก็ตามแต่เพื่อตัวเองให้มากๆนะคะ ตอนนี้เวลานี้ก็คือต้องอดทนรอที่ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ในอีกระยะเวลาไม่นานเกิน เกินไปแน่นอนนะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ